ค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในส่วนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ครั้งที่ สิบเอ็ด ในเรื่องของเครื่องดื่มนะคะ ค่ะ ในส่วนของสัปดาห์นี้เราซื้อก็จะให้ในการแต่งประโยคนะคะ ชอบและไม่ชอบดื่มอะไรนะคะ มาอย่างละสามประโยค โดยการนำคำศัพท์ครั้งที่แล้วนะคะ มาใส่หรือนอกเหนือจากนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ตัวอย่างนะคะ我喜欢喝จุดๆๆนะคะ ก็คือให้เราใส่เครื่องดื่มที่เราชอบดื่มนะคะ我喜欢喝喜欢ก็คือชอบนะคะ喝ก็คือดื่มนะคะ我喜欢喝แล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่มค่ะ我喜欢喝水水ก็คือน้ำนะคะ ฉันชอบดื่มน้ำอ่ะ แล้วถ้าไม่ชอบล่ะคะ ไม่ชอบก็我ก็คือฉันนะคะ我不不ก็คือไม่喜欢ก็คือชอบ喝ก็คือดื่มตรงตัวเลยนะคะ我不喜欢喝茶我不喜欢喝茶ฉันไม่ชอบดื่มชานะคะ ชาก็คือฉาอ่าให้นักเรียนอัดวิดีโอแนบใส่โน้ตกลุ่มนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย ถ้าใครไม่เข้าใจหรือสงสัยอะไรสามารถทักมาถามเราซื้อได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
再见。